กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้เราก็อยู่กับเกม อ่า Roblox map Toilet Tower Defense ของก๊อป หนึ่งอะไรนะ ใส่โค้ดอัปเดตเลยนะ โค้ดหนึ่ง K F O L L O W E R S เอ้ยช่างมันเถอะ ไปแล้วไปแล้ว ไม่คุยแล้ว อืมเซนต้า ขายระดับคอมมอนเนี่ยแหละ เฮ้ย ส่งไปเรื่อยๆ เฮ้ยเอ้ย เดี๋ยวเมื่อกี้กดลี่ ว้าว กดลี่ กดลี่ ของดี เฮ้ย เฮ้ย เด็กกอลลี่อีกแล้ว กอลลี่อีกแล้ว เฮ้ยกอลลี่ ฮ่า ทำไมมีสองตัวเลย เอานี่ไป โอ้โห กอลลี่มาก มากจริงๆล่ะ แล้วก็เกลือจริงๆอ่ะ จะเป็นโรคไตแล้ว ไม่นะ มันจะตายตัดไปตอนที่ได้ตัวเยอะๆเลยนะ บ๊ายบาย โอเคทุกคน เมื่อกี้ผมได้กอลลี่สองตัว นี่ สินี่ นี่ซีนีมาสองตัวเนี่ย นี่นี่นี่ซีนีมาสองตัว เมื่อกี้ผมมีสองตัว แล้วทีนี้ผมก็สุ่มได้อีกสองตัว นี่สองตัวนี้เลย นี่ โอเค ทีนี้เราก็ไปลงดันกันเลย เดี๋ยวไหนดีนะ โอ้ นี่ อะไรเนี่ย อีเวนต์กับ ลัง Roblox โค้ดหนึ่ง follow หนึ่ง เค follow อะไรนะ ขอฟังก่อน follow E R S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 